สวัสดีครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะชาลิติ นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับรายการดูดวงชะตาผ่าดาวแบบเจาะลึกที่จะช่วยให้ทุกท่านรู้ล่วงหน้าครับ รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเส้นทางชีวิตนะครับของตัวของท่านเอง นะอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกไปเนี่ยดวงชะตาคุณข้างหน้ามีโอกาสที่จะได้เงินประสบความสำเร็จหรือดวงชะตาคุณข้างหน้ามีโอกาสเสียเงินมาก เพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้ล่วงหน้าและวางแผนชีวิตได้ถูกต้อง นะครับผ่าดาวด้วยโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล นะครับดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตและเสริมดวงสิริมงคลให้กับตัวของท่านเองนะครับก่อนรับชมรับฟังได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube กดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงชะตาดีๆที่จะส่งตรงถึงบ้านท่านทันทีอย่าง Delivery นะครับขอให้ทุกท่านพบกับความสุขมีความร่ำรวยและมีความสำเร็จทุกท่านเลยนะครับดวงชะตาดวงดาวในคลิปนี้เป็นคลิปหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริงอิทธิพลดวงชะตาดาวพระพฤหัสบดีเดินมนหรือโยกย้ายราศี นะครับประมาณ3เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาถึง23ธันวาคมนะครับถึงจะถอยหลังพักกลับนะเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่ดวงหนึ่งซึ่งในทางระบบสุริยะจักรวาลแต่ในส่วนของทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะถือว่าท่านเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์การเปรียบเทียบในการพยากรณ์เรียกว่าปัญญาศิลป์บริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดี นะครับในการพยากรณ์เรียก นะหรือการเปรียบเทียบกับสถานที่ซึ่งจะเกี่ยวพันกับดาวพฤหัสก็คือพระบรมมหาราชวัง วัด รัฐสภานะครับหรือถ้าเปรียบเทียบกับตัวบุคคลก็คือเกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ หรือศาสนาหรือผู้ปกครองประเทศ นะครับการโคจรของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยในทางระบบสุริยยาตร์ท่านสถิตในแต่ละราศีเนี่ยประมาณเฉลี่ย1ปีครับ นะในดวงชะตาตำแหน่งที่บอกเนี่ยดาวพฤหัสบดีเดินมนจะมนในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 นะครับช่วงเวลา 19:50 น.นะครับช่วงนั้นก็ช่วงกลางคืนนะ ถ้าเป็นในทางดวงชะตาของจีนก็จะเป็นเวลาของศุกร์ นะเป็นเวลาหมานะครับเวลาจอนะในดวงชะตาเนี่ยพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีกรกฎพฤหัสอยู่ในเรือนพฤหัส เรียกว่าพฤหัสปั้นตัวเป็นผัวเมียดวงชะตาของแต่ละคนนะครับใครก็ไประมัดระวังลักงวนสนวนตั๋วของตัวเองไว้บ้างนะครับพยายามรักษาศีลธรรม5ข้อเป็นการดีเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงพฤหัสบดีเข้ามาสู่ราศีกรกฎเล็งมังกรจะเป็นจุดที่พลิกผันดวงชะตา นะครับกลับร้ายกลายดีใครคิดอ่านไม่ออกก็จะคิดอ่านออกดวงชะตาก็จะปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือทรัพย์สินหรือใครซึ่งมีปัญหาเกี่ยวข้องกับชายแดนคุณยังไงก็มีโอกาสที่ดีจะราบรื่นประสบความสำเร็จด้วยดีในดวงชะตาเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ยนะครับย้ายราศีนะเพราะฉะนั้นหาโอกาสทำพิธีรับส่งเทวดาพระพฤหัสทำพิธีที่บ้านเล็กๆครับไม่ต้องอะไรมากมาย ผลไม้19ผลธูป19ดอกคุณทำส่วนตัวคุณที่บ้านที่หิ้งพระทำได้เลยตามสบายเป็นมงคล นะครับช่วงเวลา 1 ทุ่ม 50 นาทีสวดมนต์ไหว้พระนะครับให้เต็มที่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยไปอยู่ที่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นมหาอุด นะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสย้ายมาในตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่มีพลังดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะมีกำลังเป็นอย่างดีนะครับจะมีคุณลักษณะเหมือนกับการขยายตัวด้วยความเมตตาด้วยปัญญาถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาดวงบ้านดวงเมืองเนี่ยเป็นอุตสาหะแต่ก็ยังดีครับเหนื่อยแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยดีด้วยเหตุด้วยผล นะครับด้วยทานศีลภาวนานะครับสติปัญญาก็ขอให้ทำให้สุดแรงสุดกำลังจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีขอให้รักษาคุณงามความดีเอาไว้นะครับรักษาศีล5ข้อเป็นสำคัญนะครับในทางของฆราวาส นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยึดคำของคำสอนของพระที่กล่าวเอาไว้ นะครับ อย่าให้ความเลวของคนอื่นมาบดบังความดีของตนที่จะทำบุญครับ อันนี้ก็คือเป็นคำสอนของหลวงพ่อพระพยอมนะ เมื่อประมาณปีก่อนนะนานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณขอให้คุณทำแต่ความดีนะครับรักษาศีล5ข้อทำบุญก็ทำต่อไปยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ที่ผ่านมาบางคนมีไปทำแล้วเขาเอาไปทำอย่างอื่น คุณไม่ต้องห่วงครับ คนที่ทำบุญก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านคุณทำไปนะ ยังไงคุณได้บุญเต็มแน่นอน 100% แต่พวกนั้นเห็นไหมก็เข้าไปชดใช้กรรมในคุกนะครับ คือเงินพวกนี้ถ้านำไปสิ่งที่ถูกเนี่ยนะ แต่ว่า <laughs> มันก็เป็นเงินร้อนนะ คล้ายๆกับเงินลอตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำบุญต่อไปครับ ไม่ต้องคิดมากต่อสิ่งไหน ยังไงคุณได้บุญ 100% อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเดินมนเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย ดาวจะเดินช้าบ้าง หยุดบ้าง ถอยบ้าง บางทีก็ณจะงังบ้าง ณจะงังไม่รู้จะเดินไปจังไดนะครับ ดาวเดินมนตำแหน่งเป็นมหาอุดถือว่าดีนะครับ เป็นจังหวะที่คุณจะมีความอดทนในการทบทวนและเตรียมเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีนะครับ โอกาสมีอยู่แล้วนะมากมาย คือบางคนเนี่ยดวงชะตาโอ้แย่แล้วก็ไม่ดีแล้ว คือดาวเดินมนเนี่ยเดินช้าบ้างเร็วบ้างบางทีถ้าเดินเร็วมาฟับก้อนใหญ่ก้อนโตคุณหยิบปุ๊บ นี่ไงคุณได้ คุณก็จะได้เงินก้อนโตประสบความสำเร็จ มันคือโอกาสครับ โอกาสที่คุณจะได้รับมันคุณก็หยิบเนี่ยเหมือนคุณเล่นเกมอะนะถ้าคุณกดปั๊บโอ้โหได้รางวัลที่หนึ่งเงี้ยประสบความสำเร็จ คุณเคยเล่นเกมงานวัดไหมที่เขามีอ่างอ่ะอ่างแล้วมีปลาอะไรเนี่ยช้อนปลาเนี่ยใช้ช้อนกระดาษอ่ะ <laughs> มันก็วนอยู่ในอ่างอ่ะไอ้ช้อนปุ๊บนี่ไงคุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตนะครับหยิบฉวยนะใครที่ฉกฉวยช่วงชิงหยิบฉวยโอกาสรอจังหวะที่ดีคุณจะร่ำรวยจับเงินก้อนโตร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเดินมนในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของชาวราศีกุม นะครับพฤหัสบดีเข้าสู่ภพอาลิตำแหน่งก็เป็นมหาอุด นะคือให้ผลดีเรื่องของทรัพย์สินการเงินมักมีโชคอย่างฟุกๆนะครับแต่บางทีก็ทำให้ผิดพลาด ในเรื่องของการเงินการใช้จ่าย นะครับก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยเช่นกันของชาวราศีกุม นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ย่อมให้ผลดีในเรื่องของการเงินเสมอ นะในดวงของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คนราศีกุมดวงชะตาคุณเนี่ยคือดาวเสาร์ราหูยังกุม ขอให้ดาวไม่เสียนะ ถ้าดาวไม่เสียยังไงคุณมีโอกาสร่ำรวย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอย่างที่บอกเป็นดาวเจริญภพการเงิน การเงินเป็นอริคุณเก็บเงินไม่อยู่ครับ แล้วคุณจ่ายเยอะนะ เพราะโดยตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีในดวงชะตานะครับ วิธีแก้คือคุณนำเงินนั้นเนี่ยไปลงทุนทำธุรกรรมใดธุรกรรมหนึ่ง เพื่อที่จะได้รับกลับคืนมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดี เพราะคุณมีเหตุต้องเสียเงินอยู่แล้ว นะครับ และดวงชะตาคุณโชคลาภลาภะก็ไปเป็นอาริอีก โชคลาภไปตกกับศัตรูอาริ นะ คุณเห็นไหมที่ตามข่าวเรื่องคดีหวย นะครูปรีชาอะไรเงี้ย <laughs> ลาภะวุ่นวายสับสน เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคต่างๆ คนราศีกุมในช่วงนี้ ถ้าคุณไปรู้เลขอะไรมาต่างๆนานานะ ให้เก็บเป็นความลับ แล้วไปซื้อเองอย่าบอกใคร ถ้าคุณบอกไม่มีโอกาสไม่ถูกนะ ต้องเก็บไว้เป็นความลับจะดีที่สุด ของคนราศีกุมนะครับ แล้วก็ระวังปัญหาด้าน สุขภาพ เพราะช่วงนี้พฤหัสเป็นอาลีเสียครับ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบหน้า มักมีคนเขาเรียกไปฟ้องนงฟ้องนายอะไรเงี้ย ฟ้องเจ้านาย ฟ้องหัวหน้านะ การทำงานต่างๆนานา คุณก็อาจจะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นทางแก้คือคุณต้องพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ ในดวงชะตาไม่ควรที่จะไปพึกคักหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่เป็นการดีนะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ อันนี้เพราะฉะนั้น <coughs> มาพูดถึงภาพรวม นะครับ คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยอย่างที่บอกระวังสุขภาพตัวคุณเอง แล้วผู้ใหญ่ในบ้านนะ ก็ต้องใกล้ชิดหมอนิดนึง ในด้านการงานเนี่ยมันบ่งบอกคุณต้องเปลี่ยนแปลง ดีสำหรับในเรื่องของการปรับโครงสร้างงาน งานบริการ service mind งานดูแลระบบสุขภาพ หรือคุณจะต้องแก้ไขปัญหางานเก่าๆทั้งหมดที่คาราคาซังค้างค้าง คุณต้องแก้ไขให้ดีขึ้น นะครับ ในด้านของการเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีเรื่องเงินทุน นะครับ คุณอาจจะคืนทุนก็ได้ นู่นนี่นั่นนะ หรือคุณได้เงินจากรายได้ประจำก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับ ก็กินเงินเดือนนะเรื่อยๆไปนู่นนี่นั่น นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องวางแผนการเงินนิดนึง ด้านสุขภาพ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะ ของคุณเนี่ยจะมาจากการทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันก็เป็นการดี ในเรื่องของความรัก นะครับ ในด้านสุขภาพให้ดูแลระบบภูมิคุ้มกันนิดนึงครับ ในดวงชะตาหรือระบบการติดเชื้อต่างๆนะควรออกกำลังกายให้เพียงพอกินอาหารให้ครบ5หมู่เป็นการดีให้ระวังภูมิคุ้มกันภูมิอาจจะตกได้ของชาวราศีกุม นะครับพูดถึงการทำบุญควรบริจาคหยุกยาครับเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆนานานะถือว่าเป็นประโยชน์โดยรวมนะจะเป็นบุญที่ดีของคนราศีกุมนะครับ เคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาดวงคุณจะต้องปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน ให้เป็นระบบในการใช้ชีวิตของคุณ นะครับจะช่วยให้โชคจากดาวพฤหัสบดี ทำงานได้อย่างเต็มที่คุณต้องวางแผนชีวิตปรับเปลี่ยน ชีวิตให้ใหม่ให้เป็นระบบนะครับจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะ โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาของชาวราศีกุม นะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาอัปเดตดวงกับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ